ด่วน แปด พฤษภาฟ้าเปิด ฤกษ์ดีดึงดูดทรัพย์ ขอพรสมหวัง มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย ราบรื่นตลอดปีค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ดวงจันทร์ พระจันทร์นั้นได้มาตรฐานเป็นเกษตร บนดินแดนอุดมสมบูรณ์ เป็นเจ้าของพื้นที่อันมีทรัพย์ในดินสินในน้ำ มีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงในการทำมาหากิน โดยที่ดวงจันทร์จะมีการเกิดจุดจันทร์ดับที่ทางโหรเรียกว่าอมาวสี หรือนิวมูน ซึ่งการโคจรของดวงจันทร์เมื่อถึงจุดที่ทันและเข้ากุมดวงอาทิตย์ แบบที่สนิทองศา สนิทลิปดา สนิทฟิลิปดา ในราศีเดียวกัน ณ เวลานั้นเรียกว่าอมาวสี โดยอดีตประธานสภาโหราจารย์ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ อาจารย์จรัญพิกุลท่านสอนไว้ว่า อมาวสีเป็นวันที่แรงมาก เป็นวันที่ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ โลก เรียงตัวในเส้นตรงเดียวกัน อมาวสีในทางบุคลาธิษฐานหมายถึง ภพทั้งสามคือ สวรรค์ มนุษย์ บาดาล เรียงตัวในเส้นตรงเดียวกัน ประตูภพทั้งสามจะเปิดตรงกัน จึงถือว่าเป็นวันฟ้าเปิด ซึ่งคนโบราณสนใจกันมาก มีการเชื่อมโยงความเชื่อเรื่องการขอเงินจากพระจันทร์ หรือการขอพรจากพระจันทร์ ซึ่งความเชื่อนี้เป็นความเชื่อที่มีมาตั้งแต่โบราณ อันเป็นความเชื่อของคนร่ำรวย คนอยากรวย คนอยากรวยมากๆ และคนอยากรวยไปนานๆ เชื่อว่าผู้ขอจะประสบกับความโชคดี ทางอาจารย์พินโยระบุพร้อมทั้งบอกว่า แต่การขอนั้นท่านว่ามีเทคนิคอยู่เหมือนกัน กล่าวคือการขอเงินจากพระจันทร์ในวันอมาวสี ต้องขอก่อนหรือหลังเวลาเกิดจุดอมาวสีประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง โดยควรมีการทำบุญตักบาตรหรือถวายสังฆทาน รับศีลห้ามายึดถือปฏิบัติ ควรทำบุญกุศลเต็มที่ มีการให้ทาน ปล่อยชีวิตสัตว์ และต้องระวังรักษากายใจให้ผ่องใส เป็นไปในทางที่ดีงาม คิดทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อสิริมงคลแก่ชีวิต ในวันที่จะขอนี้ อย่าให้มีเหตุการณ์ใดที่ไม่ดีเกิดขึ้น และก็มีเทคนิคคือ ให้นำเงินที่เตรียมไว้มากเท่าที่จะทำได้ ใส่กระเป๋าเงินที่ใช้เป็นประจำไว้ตลอดวัน ห้ามนำเงินนี้ไปใช้จ่าย อย่าให้ใครขอยืม อย่าให้ใครมาทวงหนี้ เงินที่คาดว่าจำเป็นจะต้องใช้จ่าย ให้แยกส่วนไว้ต่างหาก ส่วนกระเป๋าเงินที่เตรียมก็นำวางไว้บนพาน หรือภาชนะอันสมควร วางต่อหน้าพระพุทธรูป หรือพระเครื่อง ช่วงก่อนหรือหลังเกิดจุดจันทร์ดับ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง วิธีการขอพร ทุกครั้งที่เราอธิษฐานขอพรในวันอมาวสี แม้ว่าช่วงเวลานั้นเราจะเห็นพระจันทร์หรือไม่ก็ตาม ก็ถือว่าเป็นช่วงที่พระจันทร์กำลังก่อกำเนิดพลังขึ้นใหม่ เป็นวันที่พระจันทร์มีพลังดีที่สุด เพราะพระจันทร์คือส่วนหนึ่งของการทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ จึงมีความเชื่อกันในการอธิษฐานขอพร เพื่อเป็นสิริมงคล และเรียกขวัญกำลังใจที่ดีนั่นเองค่ะ การจะขอพรพระจันทร์นั้นให้เตรียมดอกไม้บูชา ธูปสิบห้าดอกเทียนสองเล่ม ทำที่บ้านหน้าพระพุทธรูปหรือพระเครื่องก็ได้ ช่วงประกอบพิธีก็จุดธูปเทียน พนมมือเหนืออก หลับตาตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ว่า จะขอพรจากพระจันทร์ แล้วกล่าวคาถามหาลาภ ท่องสามจบคือ นะมามีมา มหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ระขะตังวา มณีวา ทะนังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิเอหิ อาคัจฉยะ อิติมีมา นะมามิหัง นะมามีมา มหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ระขะตังวา มณีวา ทะนังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิเอหิ อาคัจฉยะ อิติมีมา นะมามิหัง นะมามีมา มหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ระขะตังวา มณีวา ทะนังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิเอหิ อาคัจฉยะ อิติมีมา นะมามิหัง ครบแล้วกล่าวคาถาขอเงินพระจันทร์ว่า โอมจันทา โอมจันทรา สิริประภา นะมหา ระหว่างนี้ขอบารมีจากเทพจันทราเทวี ผู้ให้แสงสว่างในยามราตรี ผู้ให้ความสุขสงบร่มเย็น ผู้ประทานความมั่งคั่งสมบูรณ์ ได้โปรดประทานความสุขสงบร่มเย็น ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งให้กับข้าพเจ้า สามสิบ วัน จวบจนพระจันทร์ใหม่ จากนั้นให้แนะนำตัวเองต่อเทวดา พระจันทร์ และเทพพยดาทั้งหลายว่า ข้าพเจ้าชื่อ ให้บอกชื่อนามสกุล เพศ เกิดวันที่ เดือน ปี เวลาเกิด อายุ เชื้อชาติ สัญชาติ ศาสนา บิดาชื่อ นามสกุล มารดาชื่อ นามสกุล ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ ถนน ตรอก ซอย ตำบล อำเภอ จังหวัด ประเทศ มีความจำเป็นต้องทำพิธีขอเงินจากพระจันทร์ โดยให้นำกระเป๋าเงินมาอธิษฐานขอและกล่าวว่า ขอให้การดำเนินชีวิตของข้าพเจ้า อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดเท่าที่ฟ้ากำหนดให้ข้าพเจ้าเกิดมา ทางอาจารย์พินโยบอกว่าต้องขอในสิ่งที่เป็นไปได้ อยู่ในกรอบเหตุผล กฎหมาย ศีลธรรม ต้องขอเพื่อตนเองเท่านั้น ขอแทนผู้อื่นไม่ได้ ไม่ควรขอเกินแปดข้อ เพราะถ้าหากมากไปจิตใจจะไม่แน่วแน่ อีกทั้งต้องรักษาคำอธิษฐานไว้เป็นความลับ ด้วยความเชื่อมั่นและความตั้งใจที่ดี ด้วยอำนาจของบุญวาสนาบารมี ที่เคยได้สร้างมาในอดีตกาล ก็จะมาอนุกูลเชื่อมต่อกับกุศลกรรม ที่ได้สร้างในปัจจุบัน จะเป็นเหตุปัจจัยส่งผลในทันใด หรือในอนาคตการข้างหน้า แล้วท่านจะสำเร็จสมความปรารถนาตามคำอธิษฐาน ด้วยเหตุผลที่ว่า กรรมคือการกระทำ อดีตเป็นรากฐานของปัจจุบัน ปัจจุบันเป็นรากฐานของอนาคต และอนาคตที่ใกล้ๆ ก็จะเป็นรากฐานของอนาคตที่ไกลๆออกไป ทางนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติระบุว่า ทางนี้สำหรับฤกษ์อมาวสี หรือฤกษ์ขอเงินพระจันทร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ซึ่งเป็นวันที่เกิดจุดจันทร์ดับ ทางอาจารย์พินโยพงษ์เจริญระบุว่า ในปีนี้ตามปฏิทินสุริยญาติจะมีการเกิดจุดจันทร์ดับรวมจำนวน สิบสาม ครั้ง ในวันและเวลาดังต่อไปนี้คือ ครั้งที่หนึ่งวันที่ สิบเอ็ด มกราคม เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที ครั้งที่สองวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ เวลา หกนาฬิกายี่สิบห้านาที ครั้งที่สามวันที่ สิบ มีนาคม เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที ครั้งที่สี่วันที่ เก้า เมษายน เวลาตีหนึ่งยี่สิบห้านาที ซึ่งเป็นวันและเวลาที่ผ่านมาแล้ว ครั้งที่ห้าวันที่ แปด พฤษภาคม เวลา สิบนาฬิกาสิบนาที ครั้งที่หกวันที่ หก มิถุนายน เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสามนาที ครั้งที่เจ็ดวันที่ หก กรกฎาคม เวลาตีห้าสี่สิบแปดนาที ครั้งที่แปดวันที่สี่สิงหาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาที ครั้งที่เก้าวันที่สามกันยายน เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาที ครั้งที่สิบวันที่สามตุลาคม เวลาตีหนึ่งห้าสิบเจ็ดนาที ครั้งที่สิบเอ็ดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบหกนาที ครั้งที่สิบสองวันที่หนึ่งธันวาคม เวลา สิบสามนาฬิกา และครั้งที่สิบสามส่งท้ายปี คือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม เวลาตีห้าสิบเจ็ดนาทีค่ะ ความเชื่อในวันขอเงินพระจันทร์ หรือที่หลายคนรู้จักในวันอมาวสี ให้ถือว่าวันนี้เป็นวันแรกของการก่อกำเนิดพระจันทร์ใหม่ เหมาะแก่การขอพร เป็นฤกษ์ดี ดึงดูดทรัพย์ การงานราบรื่น ค้าขายรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังคะ จันทร์เพ็ญและจันทร์ดับคืออะไร และเป็นวันที่ดีหรือไม่ เรามาดูความหมาย และความแตกต่างของทั้งสองวันในทางโหราศาสตร์กันค่ะ โดยอาจารย์ปราณเวทโหราพยากรณ์ ได้อธิบายจันทร์เพ็ญกับจันทร์ดับไว้ดังนี้ สำหรับสองวันนั้นจะเกิดขึ้นทุกเดือน ได้แก่จันทร์เพ็ญหรือปูรณมี หรือขึ้นสิบห้าค่ำ จันทร์ดับหรืออมาวสี หรือแรมสิบห้าค่ำ ซึ่งจะเกิดขึ้นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งของวันเท่านั้น ตามระยะการโคจรของดวงจันทร์ จันทร์ดับหรืออมาวสี หรือแรมสิบห้าค่ำ ในทุกๆหนึ่งเดือนทางจันทรคติ ดาวจันทร์จะโคจรร่วมกับดวงอาทิตย์ ในนักษัตรฤกษ์เดียวกัน หรือโคจรร่วมราศีกันเรียกว่าอมาวสี หรือแรมสิบห้าค่ำ องศาของดาวอาทิตย์และองศาของดาวจันทร์เท่ากัน คือทับกันสนิทองศา เรียกว่าจุดอมาวสี จะเป็นคืนที่เราไม่สามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ ถือว่าดวงจันทร์มืด หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าเป็นคืนเดือนมืด จะให้โทษร้ายแรงที่สุดในตำราของอาจารย์เปี่ยม ถึงกับระบุว่า จุดอมาวสีเป็นจุดวิบัติเลยทีเดียว และท่านยังให้หลักการพยากรณ์ไว้ว่า จุดอมาวสี ทับอาทิตย์ ในดวงชะตาคือในปีใดแรมสิบห้าค่ำ ตรงกับวันเกิดของเจ้าชะตาพอดี ปีนั้นเจ้าชะตาจะประสบแต่เรื่องร้ายแรง ถ้าทับดาวใดในดวงชะตา ถือว่าจะให้โทษกับดวงดาวนั้น ภายในที่ท่านกำหนดไว้ สามสิบ วัน และถ้าตกอยู่ในภพใด ภพนั้นจะไม่ให้คุณกับเจ้าชะตาเลยในเดือนนั้น วันอมาวสีนี้ โหราจารย์หลายท่านได้ระบุในตำราเห็นพ้องไปในทางเดียวกันว่า ห้ามทำการมงคลในวันจันทร์ดับ ที่พอจะสามารถทำการได้ก็เป็นพวกพิธีปลุกเสกเครื่องรางของขลังเท่านั้น โหราจารย์บางท่านก็ใช้จุดอมาวสีในการพยากรณ์ชะตาบุคคลในรอบเดือนนั้นๆค่ะ หรือปูรณมีขึ้นสิบห้าค่ำในรอบหนึ่งเดือนทางจันทรคติ อาทิตย์กับจันทร์จะโคจรมาเล็งกัน อยู่ในราศีตรงข้ามกัน จุดนั้นพระจันทร์จะเต็มดวงพอดี ดวงจันทร์มีแสงมากที่สุดในจุดนั้น ถือว่าให้คุณแก่เจ้าชะตาอย่างมาก อาจารย์เปี่ยมท่านเรียกว่าจุดสมบัติ ถ้าวันเกิดของเราตรงกับขึ้นสิบห้าค่ำในปีใด ถือว่าปีนั้นจะรุ่งเรืองที่สุด หลักเกณฑ์การพิจารณาพยากรณ์ ก็มองในมุมพยากรณ์คล้ายๆกับจุดอมาวสี ตามที่กล่าวไปข้างต้น อย่างไรก็ตามอาจารย์ปราณเวทย้ำว่า หลักการพิจารณาว่าดีหรือไม่ดีนั้น เป็นเรื่องของมุมมอง ทัศนคติ และวิจารณญาณของแต่ละท่าน เราไม่สามารถไปกำหนดหรือชี้ชัดลงไปได้ว่าเรื่องนี้ถูกหรือผิด ต้องพึ่งสติ ข้อมูล ข้อเท็จจริง เหตุผลของตัวผู้ฟังเองด้วยค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ สุดท้ายนี้ขอน้อมกราบพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้กัลยาณมิตรเป็นบุญกุศล หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุ